เห็นหน้าพี่ยัง เอา เอา พี่ ได้ได้ได้ โอ้โห อ่ะเห็นยัง ครั้งที่สี่แล้ว อันนี้ครั้งที่ห้าแล้ว พี่ไม่ชอบ เหมือนสแปม แล้วเอามารวมกัน ยี่สิบ สี่เอ็ด หกสิบเอ็ด แม่งปีใหม่นี้แม่งมีแต่คอนเทนต์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาตัดรวม แม่งดาวน์โหลดทุกไลฟ์นี่แหละเอามารวมกัน แม่งเน็ตพี่กาเองแหละแม่ง เฮ้ยคอนเทนต์จริงๆ หรือว่ามันแย่งเน็ตกันวะ น้องแพรยังยังยังจะไม่จบกับเกมนั่นอีกเหรอ อ่ะอันนี้ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย นี่คือครั้งสุดท้าย ที่ฉันจะ ไลฟ์ในบ้านแดงครั้งนี้ ถ้ามันไม่ได้เหี้ยอะไร กูจะเลิกไลฟ์ในบ้านแดง ไอ้สัส แบบ please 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 คุณลานยินดีต้อนรับ โอเคได้เวลาลงสีทักที เจนัทอยู่ไหน เจนัทมาแล้วเจนัทมาแล้ว เจนัทมาแล้ว Radar is crazy. Yeah. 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 น้องแพรน้องแพร พี่ดื่ม พี่ดื่มแป๊บ แกเครียด แห่งขั้นไลฟ์รอบนี้แม่งไม่ปกติ พี่ พี่ท้อ <laughs> กลัวแล้ว ถ้ารอบนี้บ้านแดงมันไม่เป็น ปกติเมื่อไหร่พี่ก็เลิกไลฟ์พี่ไลฟ์ใน TikTok พอ แม่งท้อเหลือเกินแม่งเป็นที่สำรองแม่งบ้านเมีย หลวงแม่งประสาทแดกเฉย <laughs> ว่า ใช่ <laughs> ดูดูงานวาดผิด ดูกุ้งเต้น <laughs> ถูก กุ้งเต้น เฮ้ย บ้านแดงรอบนี้แม่งประสาทแดกก็เลิกไลฟ์จบ ของของจริง <laughs> เออไอปี้บอกว่าแจ้งกรมแรงงาน เลยไหมครับสเฟอรี่ใช้แรงงานคอสคุงมากเกินไป ใช่คอสคุงยังเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็น เป็นแรงงานไม่พอ ยังเป็นแม่พันธุ์อีกด้วย ใช่คอสคุงเป็นแม่พันธุ์ ป๋ามาแล้วยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะครับ
อะไรนะ แล้วของจังเลยไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย ไม่เอา เรื่องของเรา
เออลืมบอกไปว่าคิ้วของคอสคุงเป็นคนเป็นคนที่ คนดำ แต่ ผมขาว ใช่ ปอกคอสีชมพู อะไรก็เกิดขึ้นได้น้องแท้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่ยืนเฉยๆเลยตายเดินไปก็ตาย เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรแพน ว่ามา โอ้ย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 ดื่มแป๊บ จนเครียด ดื่ม จนเครียด ดื่ม จนเครียด ดื่มจนเครียด จนเครียด เลิกดื่ม น้ำมันวาดรูปวาดรูปวาดรูป อย่าบอกนะว่าคนเก่าโง่พอๆกับคนใหม่อะ คนไงโง่พอๆกับคนเก่า แม่งจริงใจชิบหาย อุสเมอุสเมอุนุมัสเม อุนเดนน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 นเดเน อุสเมอุสเม จากสันเบกไอจะกี้เจโก้ เพิ่งมา อยากเห็นภาพเต็มอ่ะ เดี๋ยวโดเรมอน โดเรโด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 มอน โดโรโมมอน นี่ครับ เครียดว่ะฟังเพลงมารุโดมารุโกะจังเวอร์ชันอาโดะดีกว่า มารุโกะ ตันได้โดกันดาดาได้นูนา ฉันจะอยู่
<laughs>
นี่ดาดานี่ดาดาดาปาดาดาปา นี่ดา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 ปาดาปา ทำไม โอ้เยอะอยู่นะไอวี จนพี่จำไม่ได้แหละ สวัสดีจ้า วันเกิดใครเหรอ ดาดาดาดีดาดีดาดาดีดาดา ดาดาดีดาดา ดีดาดาดีดาดา พี่ไม่ปวดหลังหรอครับ ก็ปวดอยู่นะ <coughs> ฮัลโหล รอไปไปครับรอต่อไป ที่เจ้าอะไรนะ ที่มีหมาหมาอ้วน ใช่ไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนดูสภาพบ้านแดงหน่อยสิ เฮ้ย วันนี้มันมาดีว่ะ เกิดอะไรขึ้นกับมันวะ ใช่ มันดีเลย โอ้ยอดเยี่ยมเฉย ด่า ด่าทีกลับมาปกติเลย ตัวอะไรอะ แอตโตเป็นตัวละครที่แพงที่สุด <laughs> เพราะว่าเหมือนแดนดี้แม่งตั้งราคาให้แพงไว้แบบ เหมือนอารมณ์แบบไม่อยากให้เราซื้อ research ของรีอะไรนะ ลายเส้นของแอตโตอะแบบ เหมือนแดนดี้แบบหวงอะแต่แดนดี้ก็ทำหาอะไรไม่ได้ แบบ แอนแดนดี้แบบมองหน้าเราอะแบบ มึงซื้อเมียกูได้เหรอ แดนดี้น่าจะ พวกเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหมแบบแฟนดอมแบบว่า พวกมึงรักกัน
แต่ตัวมันโม้มีเพื่อนกันอยู่ก็หาว่าไม่โม้
<laughs> โน้เลยดิ
ไม่รู้จัก
ฮะ โอ้โห
นั่นน่ะ นี่ใคร
โอซีของเขา
โอ้ โหแม่งทองแพง ทองแพงมันมากเลย
ส่วนอีก ส่วน โอ ซี ของพี่ที่เป็นอีกา เดี๋ยวหนึ่งนะพี่จำได้ว่าพี่เขียน ไว้ Radar Colander ใครออกคุณอยู่ออก Radar Colander Colander นางเป็นสาย stealth แล้วก็ปั่น skill check ห้าดาว แล้ว stealth ห้า เพราะเนื้อเรื่องของนางคือนางเป็น เป็นอีกาที่เป็นตูที่ล้มเหลว ทั้งความเร็วและ speed ความเร็วและ stamina แบบไม่ไม่ค่อยได้เรื่อง ก็เลยคอยแอบ อยู่อยู่ตามกล่องอ่ะ จนได้ฉายาว่าคอคอ in the box อ่ะ ใช่ Hi Jaden yes yes you back. <laughs>